ปูคนอ่ะ
อืม
โอ้ โอ้
ค่ะอ้าว
โอ้ กำลัง
อืม
ร้อน
อันนี้ก็ทิ้งหนูไว้อยู่กับปู่สองคนเหรอลูก
คน
สองคน วันนี้วันอะไรครับ วันนี้วันที่28วันพ่อเหรอครับ หืม เขาหยุดวันนี้หยุดเขาหนีไปหมดเลย เขาปล่อยซันจิไว้กับปู่สองคน
คน
เหรอ ซันจิไม่ได้ไปไหนเขาเลยไหนไหนดาว
ดาว อุดุเรือ
เรือ ไหนตัวเออยู่ไหนครับตัวเอเอชี้ดิชี้ตัวเอสิ
รถ
โอ้ไหนไหนตัวเอครับตัวเอเออเอ
เอ
เอาบีบีไหนครับบี
บี
บีอยู่ไม่ใช่ B อยู่สีฟ้าสีฟ้าตรงไหนครับ สีฟ้าตรงไหนครับนู่นไหนสีฟ้าไหนไม่ใช่นู่นข้างบนนู่นตัว B
บี
ไม่ใช่อันนี้มันตัว D
ใช่
นี่ไงตัวนี่ไงตัว B เนี่ยตัว B เนี่ย
บ
หนูอ่านตามปู่นะครับเดี๋ยวเนี่ย
ี
A
เอ
B
บี
C
ซี
D
ดี
นี่ก็ E เดี๋ยวได้ปู่ชี้ให้ E
โบด
นี่ E อ่านต่ออ่านก่อน อ่านก่อนครับ นี่ไม่เล่นไม่อ่านแล้ว หนูกี่ขวบแล้วเนี่ยหนูกี่ขวบแล้วครับ
เบี้ยวัว
ซันจิกี่ขวบแล้วครับ
อุ้ยนุ่มจะไป
ซันจิกี่ขวบแล้วเนี่ยพูดยังไม่เป็นเลย
อุ้ย
2 ขวบ2 ขวบครึ่งแล้วยังพูดไม่ชัดเลย นะลูก
ช้าง
ช้างช้างสีอะไรครับ
ฟ้า
สีฟ้าตัว A สีอะไรครับ
แดง
สีแดงตัว B สีอะไรครับ
เขียว
ตัว C สีอะไรครับ
ฟ้า
สีน้ำเงิน
มัน
สีน้ำเงินนะลูกนะอันนี้ฟ้าอันนี้น้ำเงินนะครับมันใกล้เคียงมันเหมือนกันนะอันนี้ต้นไม้สีอะไรครับ
ไม้
สีอะไรครับ
ไม้
นี่ไม้สีอะไรเนี่ย
มาไม้
มันสีอะไรล่ะสีอะไร นี่สีอะไรครับ
ไม้
สีอะไร
ไม้
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยเว้ย สีเขียว ต้นไม้สีเขียว พูดก่อนเร็ว
สีกา
สีเขียว
ไอกา ว้าว
อะไรอะ อะไรครับ
อี
หืม
โอ้ใจ้
โอ ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ ซัน ซันจิ ซันจิเอ้ย ไปไหมปู่พาไปเที่ยว ไปเที่ยวไหมครับ ซันจิไปเที่ยวกับปู่ไหม เราไปเที่ยวสองคนเนาะ คนอื่นเขาไปเที่ยวหมดแล้วเหลือเราสองคนเดี๋ยวหนูก็ไปกับปู่ ไปกับปู่เนาะ
โอวันโดนวันโอวัน
หืม ไหน
โอวันโดวัน
โอ้ปลาวาฬโอ้ ไหนปลาวาฬชี้ดีครับ
วัน
ไหนวาฬไหนชี้สิ
วัน
ไหนล่ะไหนล่ะ ไหนครับไหนปลาวาฬชี้ดูสิครับ
วัน
ชี้ดูสิชี้ให้ปู่ดูก่อนเดี๋ยว ไปไหนปลาวาฬอยู่ตรงไหนครับหาดูสิ นี่ไงปลาวาฬใช่ปะไอ้นี่โลมาโลมา อันนี้ปลาวาฬ
มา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 
โลมาโลมา อันนี้อะไรครับเนี่ย
วัน รถ
รถ นี่ตัวอะไร ตัวอะไรครับ
เอ
A นี่ตัวอะไร
โน
นี่ตัวอะไรไม่ตัวอะไร
ดี
B
บี
C
ซี
D
ดี
E
อี
F
เอฟ
G
ดี
H H ก่อน H ก่อน H
ซี
I
ไอ
J J เดี๋ยวอ่าน J แล้ว J นี่ J อ่านเร็วๆ J พูดตามปู่สิลูก ซัน ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อ
นก
คนขี้ดื้อเอ้ย
ตา ตอ โต
ไปเราไปเที่ยวกันดีกว่าปะ ไปไหม
เร็ว
ไปไหมครับ ไปไหม
ไป
ไปไหม
ไป
ไปเหรอ
ไป
ไปเที่ยวไหนเอ่ย หนูจะไปเที่ยวไหนครับสันติอยากไปเที่ยวไหนครับ สันติอยากไปเที่ยวไหนครับ สันติอยากไปเที่ยวไหนครับผม เอ้า โอ้โห โอ้โห พลังเยอะจังเลย พลังเยอะจังเลย จิพลังเยอะจังเลย เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนปิดคลิปให้ปู่ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกเร็ว สวัสดีครับเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยกมือด้วยบ๊ายบายยกบายยังไงยกมือบ้างเอาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
โอเคสวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับซันจิใหม่นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย ขอบคุณครับด้วย ซัน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเค ทำอะไรอ่ะ
แบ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 
อ๋อแพ้
เฮ
หน้าแพ้ อ่ะเอาสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับจริงๆด้วย
แบ ครับ
ไปก่อนนะครับ
ครับ
อืม